ตาโขน
TaKhon TaKhon TaKhon
กลัวเลยเหรอ ตอนแรกกลัวเหรอตอนเนี้ย ก็เอาก็เป็นผีตามคนไงคะ หรือไม่ใช่คนหรือเปล่า ใช่คนเหรอ แต่ไม่มีใครเห็นเลยนะ หนูเห็นเหรอ
ยากไหมกับการใช้ภาษามือของหนู ยาก